สื่อใหญ่เพจดังยกนิ้วให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปตาอีหลาหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวบ่าวโจ้ดีไซน์จะมาเว้าข่าวนี้ให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเว้าถึงโมเมนต์สุดประทับใจของมื้อคืนก่อนนะครับผมเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แสดงอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วก็มีรับเชิญพี่เวียงนฤมลด้วยนะครับผมมีโมเมนต์ประทับใจหลายๆโมเมนต์เลย แต่ผมชื่นชอบโมเมนต์ของน้องอุ๋งอิ๋งกับพี่เวียงนฤมลนะครับ ได้ข่าวว่าพี่เวียงนฤมลเนี่ยแต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งนำนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วหลังจากจบงานนะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวส่งโพสต์นะครับผมส่งงานเนาะส่งงานวันนี้ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ฮักแพงเอ็นดูหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหลาอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มป๋าหลา มื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลา ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลา ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสให้หลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า แล้วก็มีแฮชแท็กขอบคุณมาลัยเยอะมากป๊าดมาลัยแหม ได้มาลัยพวงใหญ่อีกแล้วพี่น้อง มีแฮชแท็กขอบคุณมาลัยนะครับผมพ่อบรรจะนะครับผม แล้วก็มี FC พลังเงียบอุบล มีพ่ออนุวัฒน์นะครับ แม่สมนันนะครับ มี FC พลังเงียบ พ่อมิตร พ่อสำราญ แม่สุนันท์ภูเก็ต พ่อทัศนะ ทัศนับเนาะ ทัศนบ ทัศนะประมาณนี้นะครับ พ่อสอนราม แม่จิราพร มี FC พลังเงียบนะครับ แล้วก็มีแม่ปัญญา พ่อกล้วยหอมครับ แล้วก็มีพ่อเจริญชัย แม่รักชุมพร พ่อประมวล พ่อจำรัด พ่อปรีชา พ่อกิตติ แม่ละเอียดนะครับ พ่ออินทศร พ่อป๊อปโคราชเนาะ แล้วก็มีแม่โสภี พ่อ อ๋อ แม่ ขออภัยครับ แม่สิยาภาครับ มีพ่อทุมพัฒน์ แล้วก็ตาหนึ่ง ตานิ้งหน่องครับผม ขออภัยนะครับ ตานิ้งหน่อง มีพ่อทอน แม่เล็กนะครับ มีแม่น้อย พ่อตุ๊ แล้วก็ป้าสนทุ่งนาดี FC พลังเงียบนะครับ FC พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับผม แล้วก็มีพ่อสุทิน แม่รจนา อ๋อ ขออภัยครับ แม่สุทิน แม่รจนา แม่ปัญจา พ่ออีท แม่โอ พี่เอ พี่เอนะครับผม พ่อลอยแม่สิริ แล้วก็มีแม่บีสวิตเซอร์แลนด์ พ่อรุ่ง พ่อศักดิ์ชัย แม่เค แม่เคโรไต้หวัน แล้วก็คุณครูบ้านสาวแห FC ราชบุรีนะครับ มีพ่อบ่าวอีสาน พ่อพี่ต้นข้าว แล้วก็มีพระเสรี ขอบคุณมาลัยด้านหน้าเวทีนะครับ แล้วก็มีขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้ลา แล้วก็สิ่งของมากมายที่มอบให้ลาเด้อจ้า ลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าป๊าดพี่น้องครับ รวมมาลัยทิพย์พวงใหญ่อีกแล้ว แล้วก็มีแม่ปีสวิตเซอร์แลนด์ พ่อรุ่ง พ่อศักดิ์ชัยนะครับ นี่อ๋อหลายอันเลยเนาะดูสิ มาลัยเยอะมาก อ่ะเลื่อนดูอย่างนี้เลยเนาะ นี่มีของกินมาฝากด้วยนะครับ ส่งงานเสร็จแล้วมาข่าวข่าวพี่น้องครับ มาข่าวข่าวของเฮาล่าสุดนะครับผมข่าวลูกทุ่งนะครับผมสื่อใหญ่ของวงการเพลงวงการลูกทุ่งนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า 370,000 คนนะครับในเพจเนาะข่าวลูกทุ่งนะครับได้ลงข่าวไว้บอกว่า FC กดไลค์สนั่นยกนิ้วให้ซุปตาอีหลาหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมที่ถูกแอบถ่ายด้านหลังขณะซักรองเท้าทำความสะอาดเพื่อจะได้ใช้ต่อหลายคนคิดว่าอุ๋งอิ๋งโด่งดังเก่งมีคนรักเยอะมาก เรื่องแบบนี้น่าจะมีคนอื่นทำให้ที่ไหนได้เธอทำเองไม่เคยลืมที่มาที่ไปของตัวเองแล้วก็แฟนๆแห่เม้นสนั่นชื่นชมรัวๆ นี่แหละตัวตนที่ไม่ลืมแม่สอนมาดีให้ช่วยเหลือตัวเอง ซุปตาคนนี้ทำเองทุกอย่างซักเสื้อผ้าเองซักรองเท้าเอง ไม่เคยร้องขอให้ใครทำให้ ติดดินไม่เคยคิดว่าตัวเองเด่นตัวเองดังกว่าใครเสมอเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด เราถึงได้รักอีหล่าน้อยมากไงครับ ติดตามนางมาตั้งแต่มาหลังเวทีกับพ่อแม่ และดูน้องทุกวันไม่เคยเบื่อ รักเธอมาก เธอเก่งมากพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง สุดยอดความน่ารักอย่างสม่ำเสมอครับ นี่ การที่หนูไม่ทิ้งตัวตนของหนูนั้น คือสิ่งที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC รักหนู ไม่รู้จะใช้คำไหน สุดยอดมากๆลูก FC ส่วนใหญ่เขาชื่นชอบที่หนูเป็นคนบ้านๆแบบนี้นะ จงรักษาความน่ารักความเป็นธรรมชาติแบบนี้ไว้ตลอดไปนะน้องสาว แล้วก็โอ้นักร้องดังซักรองเท้าเองนี่ครับผม แล้วก็มีสุดท้ายเขาบอกว่า นี่แหละคือตัวตนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทุกคนรักเธอจริงๆ CR อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง แฮชแท็กข่าวลูกทุ่ง แฮชแท็กเข้มข้นข่าวลูกทุ่ง แล้วก็แฮชแท็ก ข่าวลูกทุ่ง เพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กเพลงลูกทุ่ง แฮชแท็กลูกทุ่ง แฮชแท็กลูกทุ่งหมอลำ แฮชแท็กหมอลำ แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมอ่ะเพิ่นก็ได้ลงข่าวนี้ไว้พร้อมกับภาพนี้นะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ ขอบคุณข่าวจากข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับ นี่เป็นภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งซักรองเท้าเมื่อวานนี่แหละพี่น้องกลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลนะครับซุปตาน้อยที่โด่งดังนะครับ นั่งซักรองเท้าเป็นภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นนะ หลายคนบ่เคยเห็นอ่ะแฟนคลับเขามาคอมเมนต์ว่าจังไดแน่ แม่หน่อยจะสอนลูกสาวอยู่เสมอว่า อะไรที่ทำเองได้ ให้ทำอย่าให้คนอื่นทำให้ เคยทำอะไรเอง ถึงจะดังมีชื่อเสียงขนาดไหนก็ต้องทำเอง นอกจาก ทำเองไม่ได้ถึงจะให้คนอื่นช่วยแม่หน่อย จะไม่สปอยลูกสาวดีมากเนาะเป็นคำสอนของแม่ที่ดีเนาะแล้วก็ถ่ายออกมาแบบนี้เฮ็ดให้แฟนคลับเห็นแหละถึงความน่ารักของน้องไหมพี่น้องครับอ่ะอุ๋งอิ๋งเวลาว่างวันว่างนั่งซักรองเท้าอุ๋งอิ๋งสิแหมแล้วเราไม่เคยเห็นคนอื่นไงเราเห็นอุ๋งอิ๋งไงที่กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้แล้วน้องมาทำแบบนี้แล้วกลับเป็นกลายเป็นกระแสไวรัลคนแชร์คนแห่เขามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยเป็นภาพที่น่ารักมากๆเหมือนในข่าวที่บอกไว้นี่แหละบอกว่า แฟนคลับรักหนูเพราะหนูไม่ลืมตัวตนของตัวเองแบบนี้แหละหนูก็ยังเป็นแบบว่าสาวน้อยซุปตาที่ติดดินบ้านๆแบบนี้แหละจงรักษาความน่ารักของตัวเองแบบนี้ไว้ตลอดไปและแฟนคลับก็จะรักหนูแบบนี้ตลอดไปและอีกหลายอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้รับความรักนั่นก็คือน้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับน้องเป็นเด็กกตัญญูแล้วน้องก็เก่งน้องพัฒนาตัวเองน้องเป็นคนมีความสามารถน้องไม่เคยลืมบุญคุณใครนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเข้ามาแบบไหนนะครับเป็นคนเคยเป็นคนน่ารักแบบไหนทุกวันนี้น้องก็ยังเป็นคนน่ารักแบบนั้นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมแล้วเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละ จะเป็น แบบอย่างที่ดีให้กับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังเดินตามความฝัน ที่อยากมีความฝันในการอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นหมอลำนะครับผม ที่เดินตามความฝันเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลย เป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กะได้นำข่าวสารดีๆนะครับ จากเพจดังที่ได้ลงข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้แบบนี้ บ่าวโจ้ก็เลยนำมาฝากแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผม ถ้าแม่นผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ